สวัสดีจ้า มื้อนี้ยายจะมาขุดเอาหัวมัน 5 นาทีเด้อจ้า อยู่สวน ปลูกไว้ครบ 1 ปีแล้ว เฮาก็จะมาขุดเอาหัวมันมันออกจ้า ถ้าบ่ขุดออก เดี๋ยวหัวมันก็จะเน่า พอขุดเอาหัวมัน 5 นาทีออกแล้ว เฮาก็จะตัดเอาลำมัน ตัดออกปลูกใหม่จ้า ปีต่อไปเฮาก็จะได้กินหัวอีก เฮาก็จะสังเกตว่าหัวมันใหญ่ใช้ได้แล้ว มันก็จะเป็นฮอยแตกของดินจ้า หัวมัน 5 นาทีเฮาก็แสดงว่าใช้ได้แล้ว อันนี้ก็หัวบ่ใหญ่ปานใดจ้า เฮาก็จะขูดเขี่ยดินรอบๆ หัวมันออกจ้า เฮาก็จะเบิ่งจ้าว่าหัวมันยาวไปฮอดไส เสร็จแล้วก็ใช้เสียมสับตัดหัวมัน 5 นาทีออกจากต้นมันจ้า ยายอ้อยขุดหัวมันต้นนี้ก่อนเด้อจ้า ว่าจะมีหัวหลายบ่ เนี่ยจ้า มันต้นนี้ก็ถือว่าได้หลายอยู่จ้า มีทั้งหัวน้อย หัวใหญ่ อันนี้ต้นที่สองจ้า อุ้ย หัวใหญ่ เฮาก็จะเขี่ยดินเบิ่งจ้า ว่าหัวมันยาวไปฮอดไส เสร็จแล้วก็สับตัดออกจากต้นมันเลยจ้า โอ้ย หัวมัน หัวนี่หัวอย่างใหญ่เลยจ้า ขุดหัวมัน 5 นาทีก็เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้า ขุดสองต้นพอแล้วจ้า ถือว่าได้หลาย หัวมัน 5 นาทีก็เฮ็ดขนมได้หลายอย่างจ้า ยายอ้อยจะเอาไว้เฮ็ดมัน 5 นาทีเชื่อมจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อจ้าที่เข้ามารับชม